ฝ่ายค้านกัมพูชานายสมรังสีค่ะออกมากระตุ้นสมเด็จฮุนเซนว่าให้เข้ามาดูแลการรุกล้ำดินแดนของทางเวียดนามด้วยอย่าเพียงแต่ทำการตอบโต้ประเทศไทยค่ะ นายสมรังสีซึ่งยังคงลี้ภัยอยู่ในฝรั่งเศสระบุว่าสนับสนุนความเคลื่อนไหวของรัฐบาลที่จะนำต่างชาติเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาชายแดนไทย-กัมพูชา แต่นายสมรังสีได้เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีฮุนเซนนำมาตรการดังกล่าวไปใช้ที่ชายแดนเวียดนามด้วย หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านกัมพูชาจัดการแถลงข่าวในครั้งนี้โดยมีจุดประสงค์แสดงหลักฐานใหม่รวมทั้งตอกย้ำความถูกต้องแม่นยำของแผนที่ที่นำเสนอปลายปีที่แล้วซึ่งแสดงให้เห็นว่าเวียดนามปักหลักเขตแดนล้ำเข้าไปในดินแดนกัมพูชาที่ชายแดนด้านจังหวัดสาวายเรียงค่ะ
รัฐบาลกัมพูชานะคะก็ได้ใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะให้นานาชาติเข้าแทรกแซงกรณีปราสาทพระวิหารค่ะทั้งส่งจดหมายถึงสหประชาชาติเรียกร้องให้นายบันคีมูนเลขาธิการ ยู เอ็น มาเป็นตัวกลางนะคะแล้วก็ล่าสุดก็ได้ส่งจดหมายถึงเวียดนามในฐานะประธานอาเซียนเพื่อที่จะให้เข้ามาคลี่คลายความขัดแย้งกับไทยด้วยนะคะ ทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็มีการแถลงเมื่อวานนี้แล้วก็ยืนยันว่าความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาควรที่จะแก้ไขผ่านกลไกทวิภาคีต่างๆที่มีอยู่แล้วและไทยก็จะแจ้งให้สมาชิกประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะทราบเกี่ยวกับพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ค่ะโดยรัฐบาลไทยยังคงเน้นย้ำนะคะว่าไทยมีความตั้งใจที่จะเดินหน้าการเจรจาทวิภาคีกับกัมพูชาตามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกร่วมไทยกัมพูชาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ได้เห็นพ้องกันแล้วที่จะจัดประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชารอบหน้าโดยเร็วที่สุดในกำหนดวันที่จะมีการตกลงร่วมกันต่อไปค่ะ
แล้วก็กลไกอื่นๆภายใต้กรอบรวมทั้งการรับรองยืนยันบันทึกความบันทึกความเข้าใจหรือว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะคะแล้วก็ให้ถอดให้ถอนเรื่องที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วตามระเบียบวาระการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่หนึ่งสมัยสามัญนิติบัญญัติในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมก็คือไอ้เรื่องนี้นั้นถอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คุณวีระนั้นยังได้ยื่นหนังสือต่อคุณคำนูนค่ะที่ โอ้ในในมติชนนั้นก็ใช้คำคำเรียกที่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะคะคุณวีระบอกว่าเครือข่ายยืนยันต่อต้าน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และข้อตกลงต่างๆที่เกี่ยวข้องเพราะมันเป็นการดำเนินการที่ทำให้ประเทศชาติเสียผลประโยชน์นะคะแล้วก็ก่อนการประชุมรัฐสภา สิบเจ็ด สิงหาคมทางเครือข่ายเนี่ยจะรวมตัวกันที่หน้ารัฐสภาเพื่อจะติดตามความคืบหน้าว่ามีการนำวาระดังกล่าวเข้าที่ประชุมพิจารณาหรือไม่หากไม่มีนั้นก็จะแยกย้ายกันกลับแต่ถ้ามีนั้นก็จะพิจารณามาตรการดำเนินการต่อไปตามลำดับค่ะ
แต่เมื่อวานนี้ที่เห็นที่คุณคำนูนพูดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือคุณคำนูนก็อธิบายกับคุณ วีระเพราะคุณวีระเนี่ยไปยื่นหนังสือถึงคุณชัยชิดชอบด้วย
วีระ ค่ะ
แล้วก็คุณคำนูนในฐานะตัวแทน สี่สิบ สว
ค่ะ
ก็ได้พูดคุยทำความเข้าใจคุณวีระและตัวแทนเครือข่าย บอกว่าวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่มีเรื่องเรื่องที่คุณวีระพูดเนี่ยเอาเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาหรอก
ค่ะ อืม
เพราะเบื้องต้นจากการตรวจสอบมันไม่มีการบรรจุระเบียบวาระนี้จริงๆ ก็คุณวีระไม่
ค่ะ วาระมันเต็ม
อาจจะหมายความว่าไม่ต้องพาพวกมาหรอก
อา ค่ะ
ใช่ไหมถ้าหากว่าจะพาไปเพื่อที่จะไปติดตามดูว่าจะเอาเรื่องนี้บรรจุหรือเปล่านะคะคุณคำนวณก็อธิบายไปแล้ว
อา เขาจะสอดแทรกหรือเปล่าค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวหนึ่งที่เห็นเนี่ยนะคะก็จะเห็นภาพคุณสุรินทร์พิศสุวรรณในฐานะเลขาธิการอาเซียน
อา ค่ะ
ยืนอยู่กับฮอนำฮง คือคุณสุรินทร์พิศสุวรรณเนี่ยได้พาพี่น้องมุสลิม
ใช่
ไปที่กัมพูชา
ค่ะ
เป็นตัวแทนชาวมุสลิม สามสิบ คนไปเยือนกัมพูชา เพื่อกระชับความสัมพันธ์ แล้วก็เตรียมเข้าร่วมการประชุมว่าด้วยการจัดการภัยพิบัติของอาเซียน แล้วก็คุณสุรินทร์ไปที่เขมรงวดนี้ก็ได้เข้าพบกับฮุนเซนด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยคุณไม่ใช่ยังไม่ได้พบคาดว่า
คาดคาดว่าอา
จะได้พบกับฮุนเซนในโอกาสที่จะไปเนี่ย แต่ไปงวดนี้ได้เจอกับฮอนำฮงรัฐมนตรีต่างประเทศ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณสุรินทร์ก็คิดดูว่าฮอนำฮงเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ แต่คุณสุรินทร์ก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอะ
อา
จนคุณสุรินทร์ไปเป็นเลขาอาเซียนฮอนำฮงยังอยู่อะ
อาเซียนแล้ว
พรมนั่นนะขาดหมดเลย <laughs> อยู่ เขี้ยวขนาดไหน
เปลี่ยนมากี่พรม แล้ว
<laughs> นะฮะ ก็คิดดู ปรากฏว่าคุณสุรินทร์เนี่ยนะคะ ได้กล่าวภายหลังการเข้าพบฮอนำฮง แล้วก็ทางสำนักข่าวซินหัวของจีน ก็ได้อ้างคำพูดของคุณสุรินทร์
ค่ะ
คือจีนเนี่ยให้ความสำคัญกับกัมพูชามากข่าวอะไรจากกัมพูชาจะไปทางจีนหมด
อืม ค่ะ
เราเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหาวิธีการแก้ปัญหาอย่างสันติ และใช้ความอดทน
อืม
และอดกลั้น นี่เป็นการพูดหลังจากหารือกับฮอนำฮง
ค่ะ
จุดยืนของคุณ
สุรินทร์
สุรินทร์คือสันติวิธี
ใช่ค่ะ
และอดทนเพราะว่าล่าสุดก็คือกัมพูชาเนี่ยได้ส่งจดหมายถึงอาเซียน
ใช่ค่ะ ใช่
หลังจากที่เคยส่งไปที่ ยู เอ็น แล้ว
ค่ะ
ได้ส่งไปที่อาเซียน
แล้วก็ส่งที่เวียดนามด้วย
แล้วก็ส่งไปที่เวียดนามนะคะเพื่อที่ต้องการให้ทั้งสองส่วนเนี่ยเข้ามามาเหลียวดูแก้ปัญหานี้ค่ะ
ใช่ค่ะ มาแก้ปัญหานี้อะค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าฮอนำฮงเนี่ยนะคะ ก็แสดงความปรารถนาที่จะเห็นการแก้ปัญหาชายแดนกับไทยด้วยสันติวิธีเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ฮอนำฮงคุยกับคุณสุรินทร์ พร้อมทั้งแจ้งให้ทราบว่ากัมพูชาจะยังไม่เจรจากับฝ่ายไทยจนกว่าไทย จนกว่ารัฐสภาไทยจะรับรองผลการเจรจาของคณะกรรมการชายแดนไทยที่ผ่านมาซะก่อน กรรมการชายแดนไทยที่ผ่านมาที่เราเรียกตัวย่อว่าเจ
เจบี
บีซี
ซี
Joint Border Committee ที่คุยมาทั้งหมดเนี่ย รัฐสภาไทยต้องยอมรับก่อน
ต้องเห็นชอบ
ถ้ารัฐสภาไทยไม่รับรองผลการเจรจาแล้วก็ไม่คุย
อื
ซึ่งจริงๆแล้วผมก็คิดว่าผมก็อยากจะแก้ปัญหามันด้วยสันติวิธีก็คือการคุยแต่ผมจะไม่คุยตราบใดที่รัฐสภาของคุณยังไม่เห็นชอบ กับการทำงานของคณะกรรมการชายแดนที่ผ่านมาฮอนำพงษ์ยังบอกว่า ได้แจ้งให้เลขาธิการอาเซียนคือคุณสุรินทร์เนี่ยทราบท่าทีของรัฐบาลกัมพูชา ที่ยืนยันว่าจะแก้ปัญหากับไทยอย่างสันติและอดกลั้นอย่างเต็มที่แล้ว แล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่แหละที่กระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา ได้ทำหนังสือถึงประธานคณะกรรมการประจำอาเซียนคนปัจจุบันก็คือฝั่มเชียเคียนฉันออกเสียงเป็นเวียดนามไหม เป็นรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศของเวียดนาม และสมาชิกอาเซียนอีกแปดประเทศ ขอให้มีการประชุมพิจารณาแก้ไขปัญหาชายแดนไทย-กัมพูชา ซึ่งคงก็บอกว่ารอคอยคำตอบจากอาเซียนและก็กับประเทศสมาชิก แต่ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าต้องใช้เวลาเหมือนกันในการตัดสินใจในเรื่องดังกล่าว
ค่ะ
คือในอาเซียนเนี่ยเขามีเลขาและเขาก็มีกรรมการประจำอาเซียนและประธานคนปัจจุบันของกรรมการอาเซียนเนี่ยเป็นเวียดนาม
อืม
และก็เป็นตำแหน่งที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนามและเป็นรองนายกเวียดนามด้วย
อืม หลายตำแหน่ง
เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยเอ้ยระหว่างกัมพูชา
ชากับเวียดนาม
กับเวียดนามเนี่ยมันลึกซึ้งอยู่แล้ว
ค่ะ
แทบจะเชื้อชาติเดียวกันล่ะ
อืม
นะคะที่เห็นอยู่คนเวียดนามคนกัมพูชาทุกวันนี้คือเวียดนามมาแหละ แล้วก็เขาก็เป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันถ้าไม่เป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันเนี่ยจะไปยอมให้ย้ายหลักหมุด
ค่ะ ปักหมุด <chuckles> สมรังสี
ของเวียดนามเข้ามาในประเทศตัวเองเหรอ
ที่เอาคนไป <chuckles> ค่ะ
คิดดู นะคะ ก็ปรากฏว่าก็หาเพื่อนได้ดีมากก็ไปหาเพื่อนเป็นเวียดนามที่เป็นทั้งรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศและยังนั่งเป็นประธานกรรมการอาเซียนอีกต่างหาก แล้วก็กำลังฮอนำฮงก็บอกว่ากำลังรอคำตอบจากอาเซียนกับประเทศสมาชิก แล้วก็ตอนนี้ก็ยอมรับว่าต้องใช้เวลาในการตัดสินใจเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นี่คือความเคลื่อนไหวที่สำคัญ แต่ อีกด้านหนึ่งก็คือ ดูตรงนี้สิคะ
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะ
พลเอกอนุพงษ์บอกว่าสภาพในพื้นที่พิพาทนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ เห็นไหมคะ ทหารยังพูดคำว่าเจ้าพื้นที่พิพาท ไม่พูด ไม่พูดว่าพื้นที่ทับซ้อนแล้วนะคะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่นั้นก็ยังมีการติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่กัมพูชานะคะ ไม่มีท่าทีที่จะคุกคามซึ่งกันและกัน ไม่มีการเพิ่มกำลัง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างเรียบร้อยนะคะ คิดว่าหนทางที่จะแก้ปัญหาเนี่ย พลเอกอนุพงศ์บอกว่าทุกคนจะต้องยอมรับ ไม่ว่าใครในโลกนี้ ประเทศไหนชาติไหน ใช้การเจรจาพูดคุยเพื่อหาทางออก คำตอบก็คือว่าไม่ใช่ถามกันเพื่อจะให้ไปสู่ความรุนแรง ปล่อยให้เป็นเรื่องของการเจรจาไป เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลทั้งสองประเทศนั้นก็มีการพูดคุยกันในระดับหนึ่ง เพื่อไม่ให้เกิดการเผชิญหน้ากันในพื้นที่ ก็พูดกันนะคะว่าจะใช้การเจรจาอย่างไร ซึ่งจะออกมาทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาในกลไกไหนนะคะ เจ บี ซี ก็ดี หรือว่า จี บี ซี อาร์ บี ซี ก็ดี คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าหากว่าฟังจากทั้งทางฝั่งการเมืองและฟังจาก ฝั่งทหาร
ทหารอืม
แล้วก็รวมถึงความเคลื่อนไหวของทางกัมพูชาเอง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองของเขา
ค่ะ
หรือว่ากษัตริย์ของเขากษัตริย์นโรดมสีหมุนีที่ใช้ผู้ใกล้ชิดเนี่ยส่งจดหมายมาแล้ว
อืม ค่ะ
ในแวดวงทั้งหมดเนี่ยที่เขาคุยกันเขาเชื่อว่าปัญหาของไทยกัมพูชาจะแก้ด้วยการเจรจา
มันต้องเจรจา ถ้าไม่เจรจา
คือจริงๆทุกคนตอนนี้เห็นด้วยกับการเจรจาอยู่แล้ว
อืม
แต่การเจรจาในเวลาไหน
ค่ะ ที่จะเหมาะ
และใครเข้าร่วมด้วยที่ทำให้ตัวเองเนี่ย
ได้ประโยชน์ใช่
ได้เปรียบที่สุด ก็เหมือนกับที่กัมพูชาก็พยายามที่จะดึงอาเซียน แล้วก็ดึงเวียดนามเข้ามาช่วย
ค่ะ คือเขาต้องการจะยกระดับปัญหาให้เป็นพหุภาคีมากกว่า คือให้มีชาติอื่นมาร่วมจัดการด้วยนะคะ
ค่ะ แต่เราเนี่ยต้องการแค่ทวิภาคี เราต้องการโต๊ะเนี้ยมีคนแค่สองคน
สองประเทศเท่านั้น
มีคนแค่สองประเทศ
ค่ะ
เข้ามาคุยด้วย เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเราก็รู้อยู่ว่าบางทีประเทศที่มีผลประโยชน์แอบแฝง
ก็จะดันอีกประเทศหนึ่ง ก็จะช่วยอีกประเทศหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราต้องพักกันสักครู่นะคะ